เมษายนเนี่ย ผู้ปกครองทุกท่านอย่าพลาดโอกาสเลยนะคะ มันเป็นห้วงเวลาที่สำคัญที่สุดเลย ของชีวิตลูกเรา ของชีวิตลูกศิษย์เรา และของชีวิตเราด้วย
อืม
ป้าแหววคิดว่า เดือนเมษายนเนี่ย เป็นเดือนที่จะทำให้ Social Emotional Learning ของเด็กเนี่ย แข็งแรงขึ้นมาอย่างมหัศจรรย์ ก้าวกระโดดเลยอะ
อืม
จนบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ทิพย์หรือเปล่า ทิพย์หรือเปล่า อะไรเงี้ยนะ มหัศจรรย์ประมาณนั้นนะ นะคะ เพราะอะไร เพราะมันเป็นห้วงเวลาที่ พันธะทั้งหลายเนี่ย นะคะ หรือเงื่อนไขที่มันเป็นอุปสรรค ก่อนหน้านี้ มันไม่มี นะคะ เพราะฉะนั้น เราอย่าเสียโอกาสที่จะ ครอบครัวอบอุ่นให้ได้ คอนเน็กกันให้ได้
อืม
ถ้ามองในเชิงลูกหลานเราอะ ต้องช่วยให้ทิศทั้งหกของเขาเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมา ยังจำได้ไหมนะคะ ที่เราคุยกันเรื่องของสื่อสารเนี่ย นะคะ
ค่ะ
ชีวิตที่ที่ถูกต้องที่ดีงามที่มีความสุขเนี่ย สัมพันธภาพของของทิศทั้งหกเนี่ยต้องดี เป็นไงคะ
อืม
ทิศเบื้องหน้าก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทั้งหลาย
อืม
เพราะฉะนั้นต้องให้เด็กเนี่ยได้มีสัมพันธภาพที่ดีตรงนี้ นะคะ ให้คิดถึงว่าเออดูซิเนี่ยคุณปู่คุณย่าเรา เดี๋ยวสงกรานต์เราจะไปรดน้ำดำหัว แล้วก็ ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ นะคะ ทิศเบื้องเบื้องขวานี่คือครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็จะเห็นได้ว่าเออนะคะ มันก็จะมีเนี่ยมีคุณครูที่ค่าย มีคุณครูอะไรนะ สัมพันธภาพของคุณครูนะคะ ที่เรามีกับคุณครูคนเดิมในในกิจกรรมใหม่ หรือคุณครูคนใหม่ในกิจกรรมใหม่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะเด็กก็จะได้เรียนรู้ที่จะมีผู้ใหญ่
อืม
นะคะ ที่เราเรียกว่าเขาเป็นครูอะ แล้วเขาเป็นเป็นครูเป็นครูโค้ชอะ เป็นครูที่แบบเห็นเราอะ
ค่ะ
เข้าใจเราอะ ทิศที่สองเนาะ ทิศที่สามก็คือกับพ่อแม่พี่น้อง นะคะ คนที่มีลูกหลายคน เป็นโอกาสที่ดีที่จะช่วย นะคะ คิดกิจกรรมและวิธีการสื่อสารที่ทำให้พี่น้องเขารักกันน่ะ ให้ญาติพี่น้องรักกันน่ะ นะคะ ให้เขาได้เห็นสิ่งดีงามของกันและกัน เห็นความทุกข์ของกันและกัน ช่วยเหลือก้าวข้ามอภัยให้กับกันและกันน่ะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือแน่นอนเพื่อนนะคะ เพื่อนอันนี้ไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ ตอนนี้มันก็จะเป็นเพื่อนทางโซเชียลทางอะไรต่ออะไรตามมา การสื่อสารที่จะนะคะไม่ไม่ไม่ไปเบียดเบียนไม่ไปบูลลี่นะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของการรับฟังกันเข้าใจกันเข้าถึงกันแล้วก็ร่วมกันทำสิ่งดีงามโปรเจกต์นะคะดีงามไปด้วยกันตอนซัมเมอร์นี้อะไรเงี้ยนะคะ ทิศเบื้องล่างผู้ให้บริการกับเรา
อืม
อย่างเงี้ยนะคะแล้วเข้าใจเขาบางคนมีแม่บ้านเข้ามาช่วยบางวันบางคนนะคะเห็นคุณแม่ทำงานแม่บ้านอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ผู้ให้บริการของเราอ่ะเราก็ต้องฝึกที่จะได้เรียนรู้ตรงนี้และเบื้องบนนะคะก็คือผู้ที่ปฏิบัตินะคะพระภิกษุสงฆ์นะคะผู้ที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลายซึ่งก็จะมีโอกาสวันสงกรานต์ไปทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคิดถึงสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเสียโอกาสที่จะช่วยให้ลูกเราเนี่ยมีสัมพันธภาพกับทิศทั้งหกโดยเฉพาะทิศที่เราไม่ค่อยจะได้ทำนะคะในในเดือนอื่นๆนะนะคะมันน่าจะดี
กดติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ EDUCA ช่องทาง YouTube กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง Facebook กด Follow เราและกด Like ด้วยนะคะ ร่วมสนุกส่งคำถามมาทางรายการได้ที่ EDUCA Line เพิ่มเพื่อน at educathai หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ จันทร์ปลุกโปรย ปลุกโปรยความดีงามในตัวครูก่อนเข้าเรียน ทุกเช้าวันจันทร์ทาง EDUCA Live